สวัสดีค่ะ วันนี้ค่อยละมา อบหมูค่ะ ค่อยซื้อหมูอันนี้มา คอหมูย่างค่ะ คอหมูย่าง ค่อยกะเซอเอธรรมดาค่ะ เซอรสดีค่ะ ค่อยละตัดน้ำตาลจักหน่อยเด้อ เซอน้ำตาล อันนี้ผงชูรสค่อยค่ะ ใส่ชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ <laughs> นิดหน่อย ใส่พริกไทยค่ะ เซอซอสซีอิ๊ว น้ำมันหอยจ้ะ เซอซีอิ๊วขาวจักหน่อย <coughs> โอ้ย ค่อยละหมักไว้ก่อน ค่อยละอบเซอเตาอบค่อยค่ะ วันนี้อยู่ผู้เดียว ซื้อมาชิ้นหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าไม่แพงนะคะ ตลาดนัดบ้านค่อยอะ เขาขายโลละ 150 อันนี้รู้สึกว่า 54 บาทค่ะ 54 บาทเนี่ย ได้หลายเท่า เดี๋ยวค่อยหมักไปก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมาอบค่ะ ค่อยละมาเซอเตาอบค่อยค่ะ วันนี้อบ อบหมูนะคะ เนี่ย ค่อยเซอเตาอบค่อย ฝาค่ะ ค่อยกะปรับตั้งไฟเอานะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาอบก่อนนะคะ เปิดดูก่อนนะคะ อุ้ย อย่างสวยเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยๆ เดี๋ยวออกมาหั่นกันค่ะ สวยไหมคะทุกคน คอหมูย่างค่ะ คอหมูย่าง เดี๋ยวมาหั่นกันค่ะ น้ำปลาพริกค่ะ แจ่วจ้ะ เซอร์พริกโคจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อ เซอร์พริกโค อันนี้ข้าวโคค่อยค่ะ อันนี้ชูรสค่ะ ชูรสแล้วแต่ใครชอบค่ะ ค่อยเซอร์น้ำตาลจักหน่อยเนี่ย ค่อยมักเซอร์น้ำตาล บีบมะนาวค่ะ น้ำปลาเด้อ น้ำปลานิดหน่อย แต่ค่อยเซอร์ไอ้น้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อค่ะ ค่อยมักกินสึกอันนี้นะ ค่อยเซอร์ไอ้ผักชี แจ่วค่อย เป็นตาแซ่บปะเนาะ เป็นตาแซ่บปะเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ